เพลงหยังดอกเว้ย
เข้าสู่โหมดตลกครับ ตอนนี้ครับเข้าสู่ตลก
เขามีแต่คาถามหานิยม
คาถามหานิยม
ตลกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
โอ้ เดี๋ยวเอาสตางค์
โอ้ มาแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ย
ใจดีเลย
นึกว่าแต่ใคร
นั่น แล้วก็นี่พี่ชายใหญ่ ลูกชายยายสม
นี่นะ
นี่แล้ว
โอ้ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า เออ เนี่ย เนี่ย
เนี่ย เห็นไหม
จ้ะ
เออ
เนี่ย เนี่ย
ท่าน สท. จ้า
นี่พี่ผู้หญิงคนนี้เอารางวัลมาให้นี่ เพิ่งขายที่ได้นะนี่
อาปานี่เศรษฐีเมืองเขื่อนอุบลเลยนะเนี่ย
เออ
เจ้าของที่นาราชาที่ดินเลย
เออ
มาแจกรางวัลให้เลย
ใช่
โอ้ ขายอะไรได้ล่ะเนี่ย
ขายที่นอนเก่า เพิ่งขายได้ 150 บาท ลูกเยี่ยวใส่
โอ้ย เจอที่แดนน่ะ
พี่น้องเอ้ย มึงไปเอารางวัล มึงไปไหนล่ะ
เอา เขาอยู่ด้านนี้
เอาสิ
เออ
โอ้ ดิฉันรายงานตัวยายมอด พรขุนเดชเพชรบ้านแพงจ้า
ดิฉันแหลมทองเพชรบ้านแพงค่ะ
จ้า ฉันเป็นคนโคราช แต่ว่าดิฉันเนี่ยตอนนี้มาเอาผัวอยู่หมู่ 1 นี่แหละจ้า
ดิฉันเป็นคนโนนสังค่ะ มาเอาผัวฟากภูค่ะ
เหรอ
ท่านนี่มาขามผู้มา เอาเจ้ามาตะบูหนึ่ง
แม่น
เจ้าเป็นเมียใครล่ะเนี่ย
เอาเมียผู้ใหญ่ศรีดอกเนี่ยดิ แต่ว่าผู้ใหญ่ศรีนี่ทุกวันกูเริ่มเบื่อนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
กูจะไปเอา สท. สุพจน์แล้วแหละ เจ้าภาพใหญ่ด้วย
ยูทูบเบอร์นี่
ฮะ
ยูทูบเบอร์มือหนึ่งบ่ได้นี่
เออ นี่นะ
เออ
มึงเอาใครก็ไม่ว่าหรอก แต่มึงอย่าเอาแฟนกูเด้อ
ผู้ใด
อบต. ไอ้นายกเสียงนั่นแหละ นายกเสียงบ้านขามมัน เหรอ บ้านขามนั่น
และอีนี่มึงมาจากบ้านสัมพันธ์นี่นี่ มึงมาจากไหน
อันเดียวกันนั่นแหละ
อันเดียวอะไรอันเดียวกัน
มาจากบ้านเดียวกันนั่นแหละ
เออ มึงงงแล้วเนี่ย มึงงงแล้ว จ๋า ใครเราเรียกหมอดหมอดปาก
เฮ้ย เสียว ให้กินขวดไปได้แล้ววะ
มึงฟังกูพูดก่อนเดี๋ยว โอ้ย ไม่เอา จะเอาเงินไม่เอาดอกเรานั่น กินไปเถอะ ขวดเดียวหมดคืนแหละแต่นั่น
ไหนว่างั้น
ก็ดูว่าถือไปไหนมาไหน พี่น้องเอ้ย วังเย็นนี่ เห็นผู้อีแม่เอ้ย อ่อนซอนหลายเจ้าภาพจุด วันนี้ก็วันเกิดของคุณแม่สมเด้อ ว่าทีเดียวดอกฉันสมนั่น เพราะว่าชื่อพ่อฉันดา แม่สมก็ 80 ปีแล้วเนาะแม่เนาะ เออ ปีหน้าสงสัยแม่ต้อง 81 แน่เลย จ้า ที่นี่เมื่อเย็นนี่จุดพลุอย่างงามงาม
เอาเมื่อสักครู่นี้ผ่านไปเมื่อ 30 นาทีที่แล้วนี่
นี่
จ้า
อันทางนี่เอายังไงนี่ ไปพากันไปปูเสื่อคุยกันคนอื่นก็ได้
เออ ไปคุณยายไปนั่งคุยแล้ว
เอา คนไข้แน่เนาะเขาก็ขอถ่ายรูปแล้วเนาะ
ที่จะเว่าเรื่องผู้ให้ฟังพี่น้อง ไปเล่นกันไหนกับผู้ก็ไม่สวยงามคือกันนี่กันนี่งามจริง ๆ ใครเขาก็เรียกผู้กันหมด แต่ว่ามีไปใหญ่อันหนึ่งไปเข่าห้องน้ำฉันก็ไปเข่าก็ไปบัง เรียกไปคือหมูยังวะ
เพิ่นเอื้อนว่าจังไดเลย
พอแต่ผู้จุดตุ้มอุ้ยหีหล่นไว้ล่ะ เอ้าพอแต่ว่ากันแต่กูก็เลยเขี่ยดินหาช่วยกันเลย
หาอย่าง
กูหาหีแค่นั้นแหละ
ห่วยปานนี้มดแดงก็ยองเหรอว่าปานนี้
ไว้ตื่นเช้ามาอย่าได้เอาไม้สาบไปต่อยเอาอยู่ทั้งห้างอยู่
มดแดงสมเขาต้องมันแมนมดแดงงาม
แม่นพี่น้องเอ้ยวันนี้คนมาหลายหลาย
หลายแล้ว
ดีใจกับแม่สมดา
จ้า
นั่นเด็แม่สมเอ้ยแม่สมนั่งอยู่ตรงไหนเนาะโอ้แม่สมอยู่เต้นนู่นนี่
เออนู่นนู่นคุณแม่ใส่เสื้อมากะแลงนี่นู่นน่ะ
จ้า
เออ
แม่
มาไหมเนาะนายกไอ้นายกเสียงนี่เนาะบ้านหนองขาม
ถ้าแม่เดินไม่ไหวไม่เป็นไรเด้อแม่เด้อฝากลูกแม่มาก็ได้
ฝากอะไรเรา
ฮะ
ฝากอะไร
เอาชักแล้วแม่จะฝากอะไรมา วันนี้คนหลายดีใจกับร้านค้าร้านขายด้วยนะจ๊ะ
ดีใจก็เพิ่นได้อย่าง
ดีใจตัวสิขายของดีก็เหมือน
ของดีจังไหนเขานั่งตีหลานยุ่งกิ้งหน้ากิ้งหลัง
มันเป็นอย่างมันจังตี
แค่ให้ขาย
คนหลายบัด
ของไม่ได้ขาย
ของไม่ได้ขาย
เออ ฉันมาจากจูบบังไฟนะ
แสดงว่าขายของไม่ดีไม่เป็นไรปรึกษายายหมอดเด้อ
กว้างขวางดีเดินโรงเรียน
เอามีตัว
มีสูตรดีดิ
สูตรยายหมอดเนี่ยรับรองว่าเกลี้ยงตักทุกร้านเลย ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ยายมอดเอากระดาษปากกามาเขียนป้ายใหญ่ๆ
เอาเขียนไว้เด้อพี่น้อง
เขียนว่าโรงทาน ถ้าไม่หมดเดี๋ยวนี่เตะปากยายมอดเลย เออ กูนี่แหละเขาแถวก่อนหมู
มอด
ฮะ
ถ้าพอมึงไปเฮ็ดเด้อ
กับพ่อมึงตัวเขาแถวหลังกูมา
ถูกเบิดโคตรมึงอ่ะพันเชียนมาลงทาน
มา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 คุณยายมา มาจากบ้านไหนกันบ้างเนี่ย
เอามันมาแต่ไหนกันเบิ่งนั่นมาแต่กุดกระนวลนี่หรือไง
โอ้อะคุณยายมาจากอ่ะไอ้ที่
เอาต่อยเอาละคายอ้อยต่อยเอาละคายอ้อยต่อยเอาละคายอ้อยต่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 อยเอาต่อยเอาต่อยต่อยต่อยเอาผีไปใส่อาย
อีปอบลามกตกเมต
ไม่อยาก
เต้ายังไงโอ้ยเท่งอย่างนี้เท่งอย่างเนี่ย
เอาจินตลาเขาเจ้าเตางอย
เขาเตางอย
ของข่อยก็ต้องต่อยเงาเหรอเนาะ
มึงต่อยเงา
เออ
ไปไปไหนก่อน
ต่อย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 
ต่อยเงาต่อยเงาต่อยต่อยต่อยเงาผีไปใส่อ้าย โอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ จ้า สำหรับ 20 บาท พี่ สท เอาพี่จะไหนมาแฉวเหลือหน่อย
โอ้ กูรู้จักอยู่ว่าเราเกิด
โอ้ โอ้ พี่กับพี่หยอกซื่อ
ๆ กูว่าเราเกิดวันจันทร์นี่นี่
เป็นหยังจะว่าสั่น
เดี๋ยวเอาเงินก่อนจังสิว่า
เกิดวันจันทร์วันสีเหลืองติ
สิว่าเนี่ย
สิว่าจังไหน
แขวเราเหลือง
เอาปาด
โอ้เวอร์
ไม่อยาก
คนคือหลายแท้
ว่าหลายแต่อีหางานฟรี
อันเวอร์เวอร์
ไม่อยาก
สมมติว่าเก็บบัตรเนี่ยบัตรที่เหนียว
โอ้ย บ่มีผู้เงินสิมาแล้ว โอ้ย สวัสดีพี่น้องชาวเฉียนอุบลฮอดไวค่ะ
อีห่า อีหยังเขียนอุบลฮอดไว
เชียนอุบลรัตน์
เอามึงเว้าไปเด้อ ขออนุญาต
เอา
ไอ้หยังอ่ะ
มา เขามาบอกทั้งที่จะน้อยใบพันกับฟงมาหาเฮาดอก
อีแม่จำปานำทีมเลยเด้นี่
ที่
นี่แล้วเจ้าภาพใหญ่
เออ เขาเจ้ามากินมาทานนำตัวนั้นน่ะ
คือดีแท้
ว่าแม่นหยัง
มึงจะร้องแม่ร้องเพลงจังสันน่ะ
แม่นหยังนี่
คันมึงร้องเพลงจังสันน่ะ กูบอกเลยว่าเพลงจังได๋มึงก็บ่ดัง AI บ่เปิดการมองเห็น
AI บ่เปิดการมองเห็น ร้องเพลงไหน AI จังสิเห็น
โอ้ย เพลงรุ่นตัวน้อง
เอาลองสู่ฟังละเอียด
เมลอน เมลอน เมลอนเลย
หน้าคือบักแตงกินเน่านี่ มึงจะมาร้องเมลอน เมลอนแม่งหยังอยู่นี่ เฮ้ย แล้วเบิ่งหน้ากวนพ่องหนีบเก่าอีห่า
มันถือว่ามันมีทองอยู่หั่นน่ะ เอาเบอร์ไปใส่แล้ว
อันหลอด
เอ้า
กูสิพาเปลี่ยนอาชีพเซาเล่นตลกเฮา
มึงสิพากูเฮ็ดหยัง
ลาออกจากสาวน้อย กูสิพาไปหาขายพัดวี
โอ๊ย บอกปัดสิได้ขายดอก
โอ้ย บ่ได้ขายจะได้ผู้น่ะ เขาเจ้ามีสุคน
อยู่ใสเดียวเนี่ย
เอาไหนใครมีพัดวียกขึ้นจ้า เอายกขึ้นค่ะ บอสโจแจกคนละ 10,000
อีหลีเนี่ย
เออ เอายกขึ้น ยกแล้วก็โบกไปโบกมา โบกมาโบกไปโบกมาโบกไปค่ะ
โอ้ย มึงต้องกับเป็นบ้านะมันหน่อยนะ
เอามา มา มา รีบๆ มา มีเวลาจำกัดนะครับวันนี้
เอา
เออ
สวัสดีค่ะบอสโจ
เอา
บอสโจติคะนี่ เอาบอสโจจะได้จะมาเฒ่าแท้ ปัจจุบันยูทูบก็มาอ้วนอึ้งลึงยังชีไม่อยากๆ
มึงเบิ่งดี
ไม่เอากระเบื้องคัก
มันบ่แม่นบอสโจ
ผู้ใด
พ่อยุทธโคโสขนาด
โอ้ที่ โอ้ ขอโทษค่ะ หนูตาบ่ถึงค่ะ
โอ้ย ไปเฮ็ดตาใหม่ได้แล้วมึง
ว่าสิเฮ็ดอยู่พอ
เออ เอามาจากบ้านใดก่อนนี่
มาจากอันบ้านป่าหวายบ่นอนจักเทื่อค่ะ
ไม่หยังป่าหวายบ่นอน
ป่าหวายนังค่ะ
ป่าหวายนัง โอ้ย
แถวนี้บ้านกูฮู้จักเบิด
เอาสิ
เออ
อีนี่บ่บอกเขารู้ว่าอยู่บ้านใด
บ้านใด
อีนี่อยู่บ้านทานตะวัน
อีห่า มึงอย่าบอกให้กูเฮ็ดยังไงแค่บ้านกูอยู่
เอาใครสิได้เรียนไปจี
มาเอมี่มาลูกมา
เอา
เอมี่
เออ
โอ้ คือฝรั่ง
เอออ่ะอันนี้ตัวแทนจากบริษัทคำคูณศรีสุขจังหวัดวันนี้มาร่วมเล่นเกมนะครับนั่นก็คือเกมบอกใบ้ทายคำเอาที่ไหนสิเด็กก่อนมาเล่นมา
ไปเล่นเลย
เออ
ที่นี่มันมาแต่บ้านนั่นกุดกันวันบ่จักที่บอก
ใช่
อ่ะมา
ก็เป่ายิงฉุบ
เอาเป่ายิงฉุบกันนะครับหาคนเออ
โอ้ยเป้าไม่กี่สั้นเดี๋ยวนี้นี่นี่นี่
จังซี่
เอ้ยโอ้ยแต่หนามันก็ปึกแล้วเนาะเป้าชิงฉุบ
ข่อยชนะเจ้า
นี่กูนี่ชนะ
เอาเจ้าคืออิสระข่อยเอา
เอากูหามึงสองแม่
เออเห็นแล้วคนชนะเราบัดที่นี่ เอาคนที่ชนะก็คือสองเป็นกรรไกรนะครับ ส่วนคุณเป็นกระดาษคุณแพ้นะครับ เอาภายใน5วินาที เป็นเกมบอกใบ้ทายคำโอ้10วินาทีนะครับ
เขาชนะติเด้อ
เออ
เล่นแล้วเรื่องกูปวดฉี่
เอามาปวดอย่างง้ำนี้ปะเนี่ย
ปวดยักษ์ใส่กระสีฉี่ยักษ์น้ำเดา
ปวดฉี่ปวดแม่มซุมือนะมึง มันเหตุมาหาแม่มันอย่างบูฮู้ขี่ก็ได้
ปวดว่าเรียกง่ามเว้ย เอาเกมบอกใบ้ทายคำนะครับ คนหนึ่งใบ้คนหนึ่งทาย ถ้าตอบไม่ได้ภายใน10วินาทีให้บอกว่าผ่านนะครับ เกมจะเดินไปเรื่อยๆคำแรก เริ่ม เอาดีๆนะสี่ขา
เชียร์กันเด้อนายกหมู
สี่ขา
สี่ขา
เออ
คนเล่นไพ่อะไร
สี่ขา
กับแก้
เย่ก็ครับแก
อะไร
เป็นสัตว์มีสี่ขา
อะไรล่ะ
สัตว์ตัวดำๆมีสี่ขา
ตัวดำๆมีสี่ขาอ๋อควาย
หมดเวลาเจ้ามาด่าข่อยเนี่ย
กูจะด่าแม่มึงอย่างกูตอด
มันบ่ถือ
อีหยังล่ะสะ
เจ้าเบิ่งนั่น
อุ้ยมึงคือบ่เห็นง่วงจังสิให้กูแน่นี่
เห็ดกวงเจ้าของแม่โคล่ะ
ตอกย้ำกู
อ่ะทีมต่อไปเชิญครับ
ไปเบอร์
สี่ขาคนเล่นไพ่ครับอยู่บ้านกูอยู่บ้านกูอยู่บ้านป้าไว้นางเล่นแต่ละหกขากูเด้อ
มึงยังไม่ยอเย้ยกูได้อีหนองไหล
บ้านกูแหงบ่มีหอยมองสีนั่งกูน่ะเอาถามมาหลอน
เกมเริ่มครับ
โอ๊ยไม่นิดเดียวเว้ยง่ายบ่โอ๊ยถามเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของคนเราเออฟังดีๆต้นดำดำต้นบอกเออต้นจะคอควายคอควายดำดำยาวๆมีขนดำแหลม
ดำดำยาวๆมีขนขึ้นต้นด้วยคอควาย
ว้าย
กระเทยกระเทยแถวบนรัดผู้จักเบิร์ดทีบ
ฟังดีๆดำดำยาวๆมีขนปลายแหลมๆตอบ
กูเคยโอบอยู่
ตอบ
หมดเวลา
เฮ้ย
หมดเวลาแล้วสมน้ำหนาเนี่ย
อีผีเบิ่งได้ไปหยัง
ดำๆยาวๆมีขน
เออ
เออ ขม
บ้านแมงผ้าอมคิว
กูว่าเป็นสิเก่ง
คุณยาย
ฮะ
มีสมองหน่อยนะครับ
ว้ายอย่าว่าฉันไม่มีสมองนะ ฉันนี่แหละเป็นคนที่สมองเยอะที่สุด ตื่นเช้ามาออกหอตาผมได้ถูก
โอ้ยนะเขาเอินขีตา เชิญนั่งครับ ภายใน10 วินาทีนะครับ คุณยายครับทำเวลาให้ได้นะครับ
ฮะ
เกม
มึงดิ
เออข่อยเอง
เริ่มครับ
มึงตอบดีๆนะอีโนนราศี
นี่แหละ
อันนี้ง่ายมาก มึงดูกู นี่
เครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินแม่มึงจิบ่แมนเอาไหม
เครื่องบินตกเครื่องบินตก
เออแม่มึงแหละตายผู้หนึ่งอยู่เนี่ยน้อยกว่านั้นเอง
น้อยก็นกนกนก
ถูกแล้วอันนี้นี่นี่นี่
นกหี
มันบ่แมนเอาไหมนี่
นกบินขวบหี
นี่บ่แมนอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มันไม่ยัด
อีกนิดเดียว
หมดเวลา
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยมึงลองดูนั่นน่ะนกแต่แต่อันนี้มันยัง
นก
อันนี้
แปด
เออ นี่
แต่
มึงก็มาตอบจังที่
โอ้ยอยากไอตอบ
โอ้ยเนาะ
มาเบอร์กู
อีหลอดอีหาเมื่อกูสามารถอยากเห็นนกขนบินความหีแต่
มักย่อเย้ยคนเนาะมึงนี่เนาะ
มึงอยากตอบคือเขาได้อีหลอดที่ปึก
ระวัง 10 วินาที เริ่มครับ
ไว้หลอด อันนี้แค่ง่ายครับ
ง่ายบอก
เป็นอวัยวะในร่างกายมนุษย์ขึ้นต้นด้วยตอเต่า มีสองงีม มีขนด้วยเละๆมีหูอยู่บนกลาง มีสองงีมเละๆมีหูอยู่บนกลาง มีขนอ้อมด้วย
ตอบได้อยู่บ่
ตอบได้
มันว่าอยาก
ตอบเละๆนี่สองงีมตอบตอบ
หมดเวลา
โอ้ยอีฝ่าพาปากมึงสิตอบอย่างหลอด
เอา
ฮะ
มึงสิตอบมาจะได
แต่
โอ้ย
คิดมาก
มีสองงีมแหล่ๆมีขนมึงเบิ่งนู่นน่ะนะ
ใช่ฮะมีผู้หนึ่งตอบถือกู
ผู้ใด
แม่น อาจารย์แม่น หน้าดากทอง
มาคุณยาย
ฮะ
ทำเวลาให้ได้นะครับ ภายใน 10 วินาที ไม่งั้นไม่รับรางวัลนะครับ
มึงเอาดีๆนะกูจะเอารางวัลไปฝากผัวกู
ผู้ใดอ่ะ
คุณยาย ฟังให้ดีภายใน 10 วินาที ถ้าไม่ได้ให้บอกว่าผ่านเกมจะได้เดินต่อนะครับ
จ้า
เกมเริ่มครับ
เบิ่งหน้าจ้าตอบบ่ได้หรอก
ชี้โบกมือบ๊ายบายวิ่ง
บ่กล้าตอบ
ชี้อ่ะแล่น
บ่
โอ้ยมันจะหมดเวลา
มันตอบอะไร
แล้ว
บ่กล้าตอบ
หุนหวย
บอ
โอ้ยผ่านผ่านผ่าน
ถูกต้องครับ
ว้าย ผัวขาเมียตอบถูก
ผู้ใดล่ะผัวเจ้า
มีแล้วผู้ใหญ่สีมีแล้ว
เอาดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่แพ้ไม่เป็นไรเนาะนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญใหม่เรามีของสมน้ำหน้าให้คุณ
โอ้ยสัมมนา
สมนาคุณ เป็นหม้อรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทางบริษัทของเราสั่งตรงจากต่างประเทศเลย ใช้สำหรับหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อเนกประสงค์ เป็นแต่ว่าอยากเห็น ใช่หละ
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
เอา
นี่บอกว่าต้มหนึ่ง
โอ้ยบ้า
มาคือมอดมอด มอดมอดมอด
ไม่หยัง
มอดไฟพุ่นแหม
เอากูว่ามันเอิ้นกูปอบมึง
ส่วนทีมที่ชนะนะครับ เรามีรางวัลให้ตอนนี้อากาศมันร้อนนะครับระวังเป็น heat stroke และช่วงนี้คนไข้คนป่วยหลายโควิดมันสิกลับมาอีก เพราะฉะนั้นนะครับเรามี พัดลมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
กูจะเอาไปให้ผู้ใหญ่สีเปิด
คนละมือครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ขอบคุณนะครับคุณยายที่มาร่วมรายการนะครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ จากบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดรวยและทุ่งกับปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีวิวแอปซีรีส์เรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลก สมุนไพรงอนสวยจริงต้องอิงอ่อนน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย
ไฟแสงสีตะวันตานี่ครับ
มอบหน้าที่ให้กับพระเอกหนุ่มเสียงเจิดจรัสวัดศิวดลเชิญครับ
งามเลยครับไฟ สาวน้อย